สบายดีเด้อพี่น้อง
ไป นี่เห็นยังลูกนะ
ละ ละ
เต้นอยู่นอกเลย สบายดี FC ทุกคน ออกกำลังกาย ให้สาวแพงเห็ดงาน <laughs> สาวแพง อากาศครึ้มพี่น้อง แพงแพง เดี๋ยว ถูถูถูนะลูก
บัด
ถูกันถูถูถูใส่ไว้บุ้มี
สบายด สบายด
ถู
ี
ถูสบายดี สบายดี ฮู้ มวนมวนมวน ฮู้คักคักคัก ป้าเมา อยู่บ้านป้าเมานะบ่มีฮอดสัญญาณพี่น้องเอ้ยลงคลิปยังบ่ได้ ต้องมาคุ้มเฮือนสาวแพงพี่ มาลงคลิปร้อยลูกค้ามาลูก พ่อกับแม่เฮ็ดงาน ใช้เคยเฒ่าเจ้าเฮ็ดหยัง
สวัสดีพี่น้อง
ยิ่งขี้ดินคน
ตอนนี้ยิงซิลิโคนเนาะพี่น้อง
เออนั่นน่ะบ่
ขี้ดินบ่ได้เล่นเนาะพี่น้องโคนก็ปล่อยคนไปตอนนี้ยิงซิลิโคน
ซิลิโคนบอกก็ได้ว่ายิ่งขี้ดินโพนซะดอก
มันดูเปื้อนเลยเด้นี่ มันห่างเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อไร เขาบ่ได้เฮ็ดอันนั้นเด้
โอ้ยเห็ดเปื้อนแท้เคยเฒ่าน่ะ
ผมไปย่างเศษออกได้
เบิ่งลูกชายเพิ่น เพิ่นเบิ่งลูกชาย
ยังเนาะพี่น้องเนาะอันนี้
ลูกชายกับลูกสาว
เศษออกได้กำลังไอ้นี่
อ๋อม่วนแท้ลูก ม่วนแท้เจ้าบอส ม่วนแท้เฮ้ย ป้าแทงแทง
ไป ไปพี่น้องถ้าไม่มีเหตุงานเมื่อนี้
สาวแพงท่าสี ใส่คือบ่ผ่าเสร็จก่อน
ภาษี
ไม่แดงเด้สาวแพง บ้านเจ้านี่ไม่อย่างดีได ไม่แดงคุณน่ะ ใช้ท่าได้จักเสาแล้ว
แก้ห้ากันนี่ ถ้าหน้าต่างแล้วเราก็ท่าตัวนี้
ใช้อันนี้ท่าแล้วอันนี้
ว่าที่เสร็จอ่อนท่าแล้ว
แบบสไตล์ด่างๆไปเลยนะเคยเถ่าเห็ดซีพ่นใส่ กระท่าแบบนี้ไปเลย
อันแล้วมันจะเป็นอัน ลายศิลป์ ลายศิลปะเขาบอกว่ามันลายศิลป์ใน
ป้า
วัฒนธรรมในลายศิลปะพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งแหน่ ป้าลุงเอ้ยเบิ่งซอยเขาแน่
เฮ้เฮ้
เต้นเต้นบอสอย่าไปคุ้มเครื่อง
ครอบครัวหันษาครอบครัวหันษา
อย่าไปคุ้มเครื่องไปเต้นน้ำปลาหมด
เฮ้ยเท่ากันฟังเสียงเพลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เต้นทีละ
งานกันสิบ่แล้วย้อนเพลงพี่น้องเอ้ย
ไปหาเห็ดไปหาเห็ดอย่ามาเต้นน้ำลูก เฮ้ย <laughs> คุ้มเครื่องคุ้มเครื่อง เบิ่งโทรศัพท์ให้ป้าหน่อยเด้อลูก เป็นแต่งห้องให้ลูกสาวเฮ็ดห้องนอนให้ลูกสาว เฮ็ดห้องนอนให้น้องบูมเนาะ ใส่ขอบเพียบห้อยแล้วเนาะขอบเพดาน ยิงผ้าเคยเฒ่าเฮ็ด เคยเฒ่าเป็นสร้างเองพี่น้องเอ้ย ยิงผ้านี่
เอาแค่มาไว้นี่นะค่ะ
ขอบนี่เพิ่นก็ตีใส่เองเนาะ อ้าวคือบ่แต่งข้างในให้มันแล้วก่อนนี่ ทาข้างในก่อนจังทาข้างนอก แพง มาทาข้างในห้องก่อนจังทาข้างนอก ปลูกข้างในห้องบ่ทันแล้วซ้ำมัน ห้องน้องบูมนี่พอดีงามเนาะ ความกว้างก็ พอดีงามอีหลี โอ้อยากแตกได้พี่น้องเอ้ยอยากแตก ปลั๊กไฟเพิ่นก็เดินใหม่เบิดแล้วเนาะ ตัวเก่าหื้อออก ใส่ใส่ลูกใส่ ปลาใส่อีหล่า อีหล่า เฮ็ดแนวใด เจ้าอยากเฮ็ดแนวใดแม่เปลี่ยนเพลงได้เลยบ่ลูกบ่ จะบอสจะบอสเอ้ย จะบอสน้อย
เพลงกำลังถูกใจจอด
เพิ่นไปเปลี่ยนเพลงอ่ะเพิ่นน่ะ อ้าปากจุงป่ง
บ่เต้นเลยติบัดนี้
เอ้ยบูมเด้ลูกเอ้ยบูมเด้ ผมดูดึงอีหลาออก
โอ้ยบอส
อากาศดีดีมื้อนี้สิหนาวๆครึมๆ
สบายดีพี่น้อง
คือมืดแท้ลอย เลยบูมเผาห้านขายของ ตื่นมานี่ได้เงินจะกีบแล้วลอย
บ่ฮู้แล้ว
เฮ้ย ได้ขายอยู่บ่
นะคะ
<laughs> ได้ขายเลย ไปเลย ลอยคือใส่ขาสั่นแท้น่ะ <laughs> อากาศดีๆมื้อนี้เนาะดีๆพี่น้องเอ้ย มันครึมๆเย็นๆเย็นสบายเนาะปลอดโปร่ง หายใจปลอดโปร่งโล่งพี่น้องตอนน่ะหายใจจนแผวบแผวบ มันฮ้อนแห้ง โธ่
ยังหรอ
พุดแนมไปเบิ่งพี่น้องเห็นแต่เอาย่อเฮา เอาย่อเลี้ยงงัวเถิก <laughs> กินหญ้าแถวข้างกำแพงวัดนะอ้าวมันจีหิวข้อ มันจีหิวข้อตายเลยเนาะไปผูก <laughs> บักชุงๆหนึ่ง
ถูกเรื่องประตูเลื่อน
เถิกอยู่ <laughs> ผูกมันจีผูกก็ตายแล้วเนาะคือมาผูกสูงแท้น่ะ โอ้ยแต่แม่นสาด เมาได้มื้อนี้เมา
สนับสนุนสนับสนุน
ไถไถใช้ใช้น้องบอส น้องบอสน้องบอส น้องบอสเอ้ย บอส ใช้ ใช้ถูโอ้ยถูหลานถูบ่ลูกบ่ถู อย่าเห็ดน้องลูกอย่าเห็ดน้อง จันแจ๋ว เอาสีแห้งลูกไปความสีซะเด้อมัวแต่มาเต้น
ได้ไอ3 คืนแหละพี่น้อง เรียกว่าโรคโควิดติดโควิด ไอแล้วไออยาก
ติดกับติดผู้เดียวเด้อ
คือเปื้อนแท้
ยังไม่หอดติดนำได้ โอ้ยข่อยเป็นหยัง แอลกอฮอล์เยอะ
อย่าเปิดดังหลายเจ้าบอส
บอสคุ้มเครื่องเป็นเหรอโอ้ย
ผ่อนลงแน่ละ
มากจะได้เครื่อง
ผ่อนลงแน่จะแม่นคุ้มเครื่องดัง
ง่ายผมว่าเรียกว่าเป็นไงมิเตอร์ครับ
เออ มันดูเนี่ย โอ้ย
เล่นยังวะ
<laughs>
เอ๊ะ
อย่าตบนะล่ะ อยากไล่
ครับผม
อ้าวคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวแพงหน่อยเด้อ
วาย
พ้อกันคลิปหน้าเนาะเบิ่งอยู่ในเฮือนในซาน
ครอบครัวตัวป่วน
เขยเฒ่ากับสาวแพงเฮ็ดงานลูกชายลูกสาวเพิ่นก็เต้น ม่วน ม่วนบ่อีหล่า
และสนุกสนานหรือว่าป่วนครับโอ้โห
หันหน้ามา ม่วนบ่ สบายดีสบายดีพ้อกันคลิปหน้า